นี่เธอ สองลูกนี่ แล้วก็ลูกละมุดมีกลิ่นแรงมาก แรงมากๆ แต่ว่าลูกนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ มีกลิ่นนิดๆ แต่ว่าจะคล้ายเหมือนกันเนี่ย ดูความแตกต่างละมุดกับไม่ใช่ละมุดนะ ละมุดจะมีสีแบบจุดๆ เยอะเกินเนาะ เดี๋ยวพี่วีจะลองชิมลูกนี้ดูเธอ มันช่วงฤดูของเขาหรือเปล่านะ แล้วสีอ่ะ มันก็จะคล้ายลูกละมุดเหมือนกันนะทุกคนนี่ นี่พี่วีจะชิมให้ดูนะ กินสดๆ ใครรู้จักว่าเป็นลูกละมุดหรือลูกอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน พี่วีจะบอกไม่ถูก ที่พี่วีรู้จักคือลูกละมุด woh mate อันนี้ถ้าภาษาบ้านพี่วีก็เรียกว่า pinis นี่เธอ มันมีสองต้นอ่ะ แม่พี่วีปลูกยังไงก็ไม่รู้ ละมุดฝั่งนั้น ปีนิสฝั่งนี้ แต่ภาษาไทยไม่รู้จัก แต่ว่าพี่วีชอบลูกนี้มาก ละมุดอ่ะมันจะมีกลิ่นแรงเกิน แต่ว่ามันมีกลิ่นหอมนะ แต่ว่ารสชาติมันต่างกัน พี่รู้สึกว่าอันนี้อร่อยกว่า นี่ เดี๋ยวให้ดู ใส่ผ้าสรง มันอร่อยนะเธอ เพราะว่ามันเพิ่งร่วงออกมา เพิ่งร่วงมานะเธอ มันจะให้เนื้อกรอบอร่อยนะ นี่ โอ้ นี่เธอ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หวานหอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยมาก